สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงวันนี้อั๋นก็จะพามารับชมนะครับตัวนี้เลย Next Gen Ranger XLS ตัวนี้ก็จะเป็นกระบะแคปเกียร์ออโต้ราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับอยู่ที่ 799,000 บาท สีที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นสีขาวสำหรับรถปัจจุบันนี้นะครับสีการผลิตของเขานะครับของ Ford ก็จะเหลือ4สีด้วยกันก็จะมีสีขาว สีดำสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็สีเทาดำนะครับตัดในส่วนของสีน้ำเงินออกไปนะครับก็จะมี4เฉดสีให้เลือกแต่ละสีไม่ต้องจ่ายค่าสีเพิ่มแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวอันพารับชมนะครับว่าเจ้า XLS คันนี้นะครับมีการตกแต่งอะไรบ้างแล้วก็ตัวรถนะครับของตัว XLS เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวแคปยอดนิยมตอนนี้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่เป็นเกียร์ออโต้เพราะว่าขับขี่ก็ได้แม่บ้านขับขี่ก็ได้นะครับใช้งานได้ทั้งในเมืองนอกเมืองนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรถแบบเดิมๆของเรานะครับสำหรับด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับที่ก็จะมีรูปโลโก้ Ford นะครับที่เป็นตัวอักษร FORD แบบขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นด้านในโลโก้ก็จะเป็นแบบสีน้ำเงินนะครับมาพร้อมกับเส้นขีดขนานคู่กันนะครับตัวกระจังหน้าแผงด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของแผงรังผึ้งแล้วก็จะมีครีบระบายความร้อนด้านข้างให้ด้วยนะครับสำหรับกันชนเขานะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้ก็จะเป็นแบบสีขาวนะครับมีห่วงลากจูง1ตำแหน่งอยู่ที่ทางฝั่งซ้ายเผื่อกรณีที่เราเอาไว้ใช้ลากจูงนะครับตัวนี้นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะครับพร้อมกับครอบไฟตัดหมอกที่เป็นแบบโครเมียมนะครับพร้อมกับระบบเวลาเราหักเลี้ยวที่พวงมาลัยไฟตัดหมอกก็จะทำงานให้อัตโนมัติด้วย ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ LED มาให้แล้วพร้อมโคมแบบ multi reflector ได้ความส่องสว่างที่ดีมากๆ ไม่แยงตาสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาด้วย มีเส้น daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน daytime ตัวนี้ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับบนท้องถนนเพราะว่ารถที่ขับผ่านไปผ่านมาเนี่ย daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันของเราก็จะสว่างติดทำให้รถที่ขับขี่ไปมาเนี่ยจะสังเกตรถเรามากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับฝากระโปรงคันนี้นะครับก็จะเป็นแบบเดิมๆนะครับก็จะไม่ได้เป็นแบบตัวราบเรียบเหมือนกับตัวก่อนนะครับก็จะมีในส่วนของมิติของตัวฝากระโปรงนะครับทำให้การวิ่งได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แก้มด้านข้างของเรานะครับก็เป็นแบบดีไซน์ใหม่ ส่วนคิ้วล้อนะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยก็จะเป็นแบบขนาด 3 นิ้วเป็นแบบสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็ติดมาให้จากโรงงานล้ออัลลอยนะครับขอบ 17 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับเราเอาล้อเดิมนะครับไปทำสีนะครับเป็นสีดำนะครับก็จะทำให้แบบเหมือนกับตัว XLS ที่เป็นตัว X Hamer นะครับที่เป็นสีดำมาจากโรงงานให้นะครับแต่ก็จะตัวนั้นก็จะมีในเฉพาะตัว 4 ประตู แต่ตัวนี้เป็นตัวแคปนะครับล้ออลลอยขอบ 17 นิ้วล้อยางปัจจุบันนี้นะครับก็จะติดในส่วนของยาง Bridgestone มาให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยาง HT นะครับสเปคยางของคันนี้นะครับอยู่ที่ 255/70 R17 นะครับ ระบบเบรกด้านหน้านะครับก็จะเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกให้พร้อมกับระบบ ABS นะครับป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกรวมถึงระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำเราก็มีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับกระจกนะครับก็จะเป็นตัวครอบเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ปรับเลนแบบไฟฟ้านะครับพับเก็บรุ่นนี้ยังเป็น manual อยู่มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างให้ฟิล์มรอบคันที่เราติดตั้งเป็นแบบเกรดเซรามิกนะครับตัวนี้บันไดเดิมๆจากโรงงานเลยแล้วก็ฟอร์ดของเรา รถฟอร์ดเราเนี่ยนะครับเป็น Open Cab เจ้าแรกเลยนะครับปัจจุบันของเราก็ยังเป็น Open Cab ตัว cab เปิดได้นะครับใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับวางของชิ้นใหญ่นะครับก็สามารถวางได้นะครับเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยสามารถพับนะเลื่อนด้านหน้าถอยหลังได้นะครับเผื่อเราจะวางของชิ้นใหญ่ก็สามารถเอนเบาะอย่างเงี้ยวางของพาดสามารถใช้งานได้นะครับตัว cab ก็เราก็มีเบาะ cab ให้เผื่อกรณีที่ต้องมีผู้โดยสารนั่งก็สามารถนั่งได้ด้วยนะครับ ตัวเบาะเขาจะเป็นเบาะกำมะหยี่คู่หน้าให้มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้นะครับตัวนี้เรื่องของความปลอดภัยเราก็มีมาให้ คอนโซลก็จะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีเทาแลมโบมีหน้าจอนะครับหน้าจอกลางเป็นหน้าจอ touch screen ขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบ Ford Pass สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ด้วยพวงมาลัยเราก็เป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับหน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลรวมถึงเกียร์แบบอัตโนมัติ 6 สปีดนะครับคันนี้ก็ขับขี่ได้สบายมากๆเลยนะครับก็สำหรับการใช้ในเมืองนะครับนอกเมืองเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องถ้าลูกค้าแบบไม่อยากขับขี่ในส่วนของเกียร์ manual นะครับตัวนี้ตัวเกียร์ออโต้ก็ตอบโจทย์เป็นอย่างดีเลยใช้รถใช้งานง่ายนะครับขับได้ทั้งบ้านด้วยคันนี้เรามีติดตั้งเพิ่มในส่วนของ roll bar นะครับที่เป็นตัวของ Hamer นะครับที่เป็นผลิตออกมาให้สำหรับรถ Ford โดยเฉพาะตรงรุ่นนะครับตัวนี้นะครับก็ลูกค้าอยากได้แบบไหน roll bar เรามีให้เลือกหลากหลายทรงมากเลยฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้จุ 80 ลิตรชนิดน้ำมันเป็นดีเซลนะครับสามารถสูงสุดเติมดีเซลสูงสุดได้ถึง B20 นะครับปัจจุบันก็จะเป็นดีเซล B7 แล้วก็มี B10 นะครับด้านท้ายคันนี้เรามีอัปเกรดในส่วนของไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED เต็มระบบไฟท้ายเนี่ยพอเราเปลี่ยนไฟท้ายแล้วก็จะสวยงามมากๆแล้วก็รถก็ดูโดดเด่นด้วยนะครับตัวนี้ด้านท้ายมีไฟส่องไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ โลโก้ Ford นะครับก็จะมีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอของเรานะครับภายในหน้าจอของตัวรถเรา 10 นิ้วนะครับก็แสดงค่าด้านหลังให้นะครับมีเส้นกะระยะให้เราติดสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับแบบสีดำเข้าไปในส่วนของร่องที่เราปั๊มนูนไว้นะครับเป็นนูนต่ำตัวนี้สติกเกอร์บอกชื่อรุ่นนะครับ XLS กันชนท้ายตัวนี้เดิมๆจากโรงงานมีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้มียางอะไหล่มาให้นะครับนี่ครับรอบคันของ XLS คันนี้นะครับใส่แค่เพียง roll bar ไฟท้ายนะครับทำสีล้อนะครับเป็นแบบสีดำเพียงเท่านั้นเองนะครับบันไดเหยียบด้านข้างก็มีมาให้เดิมๆจากโรงงานตกแต่งเพียงเท่านี้นะครับก็ สวยงามแล้วนะครับ ตอนนี้อันมีโปรโมชั่นนะครับที่ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%นะครับเราก็มีดอกเบี้ย 0%ดาวน์เพียงแค่ 20%นะครับ หรือแบบที่ 2 อันมีโปรโมชั่นนะครับออกรถพร้อมแบบตกแต่งนะครับอันมีโปรโมชั่นออกรถเพียง 49,000 บาทก็ได้แบบตกแต่งให้แล้วนะครับ หรือออกรถเริ่มต้นเพียง 19,000 บาทนะครับ หรือแบบที่ 3 เรามีโปรโมชั่นส่วนลดให้สูงถึง 100,000 บาทนะครับ ลูกค้าอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่ อยากผ่อนเท่าไหร่นะครับ อยากได้การตกแต่งแบบไหนเพียงแค่ทักเข้ามาหาอันนะครับ พร้อมแนบคลิปนะครับหรือรูปภาพที่ต้องการตกแต่งนะครับ บอกอันมานะครับ อาจจะทำแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าให้พร้อมกับนำรถหล่อๆตกแต่งแบบนี้นะครับไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศด้วยนะครับ ไม่มีบริการค่าจัดส่งนะครับ ตอนนี้นะครับอันนำส่งไปทั่วประเทศแล้วนะครับ จังหวัดไหนก็บอกมาได้นะครับ เราบริการส่งให้ถึงที่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ผลิตคลิปฟอร์ดออกมาให้ลูกค้าดูนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ